พี่เก็บอันนี้ไว้ก่อนฉันถืออันนี้ไว้เป็นตัวประกัน มานี่เข้ามาใกล้ๆฉัน
ฉันจะเป็นคนจิ้มให้มันแตกเองก็ได้
ใช่ฉันรู้
แหม ซุบซิบหน่อยครับ
คุณ
เป็นไงเพื่อน
นี่
เฮ้ยเขาไม่ต้อนรับเลยว่ามึงจัดการดิเพื่อน
เอาเพื่อนเข้ามาอีกคนแล้ว
ขอโทษนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมได้ยิน คนร้องเพลง ผมอยากจะรู้เป็นเสียงของใครเหรอครับ
ใช่ ไม่ทราบว่า
ได้จากคนเล็กเด้
คุณครับ คุณครับ จะสวดกี่คืนครับ
เขาไม่ได้สวด
อ้าว
เฮ้ย มึงจะร้องทำไม อีเวนเวลาอย่างนี้หูไม่ตึงด้วยเสือกได้ยินอีก
เออ
เสียงคุณเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสินี่คุณ
อ๋อนี่ อย่าบอกนะครับว่า นี่เป็นพี่น้องกันหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ เนี่ย
ถือว่าหน้าตาโทนเดียวกันเลย และคุณใช่มั่วซั่วเลยนะเนี่ย
ฉันต้องบินไปทำใหม่แล้วแหละถ้าคุณพูดแบบนี้นี่ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นแล้วก็ไม่ตลกด้วยนะ
ล้อเล่นครับ
คุณทั้งสามคนเป็นใครแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณไม่เห็นป้ายหน้าบ้านที่เขาติดเอาไว้หรือยังไงว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ไม่อ่านเหรอคะ
เอ่อเดี๋ยวก่อนนะครับ
อ๋อ
ป้ายหน้าบ้านเหรอครับ
ค่ะ
เขียนไว้ว่าอะไรนะครับ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตค่ะ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
อืม
ไอ้ยอด แกเป็นคนอ่านป้ายข้างหน้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
แกอ่านว่าอะไรนะ
ให้เข้ามารับอนุญาต
ขอบคุณพี่โน้ตนะคะ
พอดีขอโทษนะครับ พอดีเพื่อนผมอ่านป้ายข้างหน้าผิดไปนิดหน่อยนะครับ ก็เลย
นิดหน่อยอะไรเยอะเลย
พากันเดินเข้ามาเลย โอ้โห ไม่รู้นะครับว่าที่นี่คือสวนสัตว์เหรอครับเนี่ย
เฮ้ย
ผู้จัก
สวนรู้ได้ไงว่าเป็นสวนสัตว์
สวนอะไรคะสวนดอกไม้เนี่ยดูสิเนี่ย
ก็นี่ไงเข้ามาไม่ทันไรเจอกรงสิงโตเลย
โอ๊ย
คุณนะ
สวนสัตว์สวน
คุณคุณทำไมพูดจาอย่างนี้
ขอโทษครับ
หน้าตาก็ไม่น่าไว้วางใจ
เป็นคนสวยที่สุดในบ้านเลยนะคะเนี่ย
ระวังตัวนะดูสิผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้
ทำไม
ใช้สายตาโลมเลียในตัวพี่มากเลยอ่ะ
พี่ติ๊กนะครับ
ตายแล้วนี่เขาจะมาอนาจารพี่เหรอ
ครับคุณนิพา
ก็ดูเขาสิดูสิ
คุณน่ะน่าจะเป็นศิลปินนะครับ
ดูได้ไง
ความความคิดของคุณเนี่ย
ครับขอบคุณพี่โน้ตนะครับ
ฟุ้งซ่านมาก คิดต่ออะไรไป
ฉันรู้นะ
สร้างสรรค์ความคิดตลอด
ไอ้ผู้ชายหื่นไอ้บ้ากาม
เฮ้ย
จะข่มขืนแล้วสิ
เออ คุณนี่น่าจะเป็นศิลปินนะ
ทำไม
ความคิดสร้างสรรค์ดีจังเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่คุณ
ครับ
ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นด้วยนะ
คุณเกดนะครับ
ผมก็ไม่ได้เล่น
และฉันก็ไม่ต้อนรับพวกคุณด้วย
ผมมาดีนะเนี่ย
ออกไป
ผมไม่ออก
ฉันบอกให้ออกไปไง
ไม่ออกไง
ไม่ออกอีกแล้วเหรอ
ไม่ออก
อ้าวต้องมีตบจูบแล้วไป
เธอเขาบอกว่าฉันเป็นศิลปินเขาไม่กล้าเล่นกับฉัน
ศิลปินแห่งชาติ
ว่ายังไงคะ
รับรางวัลก่อนครับ คุณจะได้ใจเย็นๆขึ้น
อ่า
อุ๊ย
เมื่อเมื่อปอย
เขามีผ้าด้วยโปเยโปโลเยมาก
ปอย
มันเป็นแฟชั่นฉัน
ปอยไม่เอา
ครับ
เฮ้ยใครอ่ะ
เล่นเล่นเทนนางเอกก่อน
เล่นเล่นเลย
โอเคนะคะ
จะได้ไม่ไม่ช้าไงปอยเพราะว่าหน้าเหมือนปอยอยู่แล้ว
โอ้โหพอคุณเอ้ยในปอยเป็ด
ปากดีชิบหายเขาปิดด่าน ไม่มีใครไปเยี่ยมกูเลย
กูถึงว่าทำไมน้ำเข้าปทุม
เออ ทำไมอ่ะ
ก็พี่ชอนเขาเอาเอากระสอบทรายมาเนี่ย
จะ
ใช่
แหมพอทำหน้ามาอำกูใหญ่เลยนะ
เอาแล้วกูไปทำให้มันดีขึ้นมึงไม่คิดจะทำมั้งเหรอพี่จอน เออทำจมูกมันก็ทำให้สลบไปพุ่งแกไปทำตรงอะไรมา
บางคนก็ทำแนวตั้งใช่ไหม
เออ
เออ
แต่ฉันทำแนวขวาง
โอ้โห ถึงว่าโอ้โหไม่เหมือนใครจริง
หมอเก่งมากเลยอ่ะ
ต้องขอโทษนะครับพอดีว่าสถานที่นี้จริงๆน่าจะเป็นของใครมันไม่สำคัญหรอกครับแต่ที่สำคัญเลยคือคนเราเจอกันต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้างก็ต้องยิ้มแย้มให้กันบ้างนะครับ
เอ๊ะ นี่คุณว่าฉันเหรอฮะ
เปล่าครับผมไม่ได้ว่าครับคุณผมแค่บอก
นี่หมายความว่ายังไง
พูดถึงนะครับถ้าคุณรู้ว่าผมทั้งสามคนเป็นใครรับรองได้เลยว่าพวกคุณเนี่ยจะต้อง หนาวขนหัวลุกแน่นอน
อุ๊ย
หนาวไหม
ลักษณะว่าบ้านเขาอะคงจะขายโรงเย็นนะ
อะไรเย็นแน่ๆ
ครับผมขายโรงเย็นสนใจไหมครับคุณลูกค้า
รีบซื้อนะลักษณะน่าจะเน่าเปื่อยไวนะคุณน่ะ
เขามาน้อง
ถ้างั้นแนะนำตัวเลยเพื่อน
ไอ้น้อง
คุณสุภาพสตรีทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ สี่ครึ่ง
ทำไมเป็นครึ่งล่ะ
อีกครึ่งหนึ่งเป็นผู้ชายเหมือนกับผม
อ๋อ
ใครอะ
ผมสุภาพบุรุษทั้งสามคนนี้เป็นเด็กอารามครับ
ครับ อ๋อ
ฮะเป็นอาราม
ใช่ครับ
ตายแล้ว ว่าซะเต็มที่เลย
ขอโทษจริงๆค่ะไม่ทันตั้งตัวเลยจริงๆขอโทษจริงๆนะคะไม่ทราบว่า
ไม่ออกเลย
มาจากอารามไหนคะ
วัดวาอารามครับ
ฮะ วัดเด็กวัด
โอ้โห
ทุย หาย
เป็นไงบ้างเพื่อน
กูกั้นหายใจ
นะครับ
ใครจะไม่ดมละบ้าบอ
ฉลาดขึ้นนะจริง
คุณครับถึงผมจะเป็นเด็กวัดเนี่ยแต่ชื่อผมก็เพราะเหมือนกันนะครับคุณ
เออ ฉันไม่ได้อยากรู้จักสักหน่อยไม่ต้องมาบอกชื่อฉันเลยนะออกไป
ใช่ เพื่อนผม
ได้เลย ถ้าคุณอยากรู้เดี๋ยวผมจะบอก
เฮ้ยนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงกันฮะ
มึงหันมาบอกก่อนเลยมึงชื่ออะไร
ผมเนี่ย นะครับ ผมชื่อว่า
ผมชื่อขอบคุณครับอะไรน่ะ
ไม่ใช่
ชื่ออะไรฉันจะเป็น
ขอคุณเดินมาฟังถึงตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่
เอารับรางวัล
ฉันมารับรางวัล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ
คุณนี่
โอเคนะคะ
แล้วก็นึกว่าอยากจะรู้ชื่อเรา
ขอบคุณค่ะ
ที่ไหนได้เดินมารับรางวัล
เอาไปดีกว่า
อืม
ชื่ออะไรไม่ทราบ
สักครู่นะ
โอ้ย
แบงค์ สอนพระรามพระเอกไม่ต้องพระรองก็ได้ลิเกออนไลน์ลืมแล้วหรือยัง
มึงมาโปรโมทเพลงอะไรเนี่ย สอนรามอเนกลาภมึงมาโปรโมทเพลงอะไร
ก็ผลงานไงบอกชื่อเพราะผลงาน
เออบอกชื่อตัวเองก่อนผลงานค่อยโปรโมทที่หลัง
โอ้ยชื่อแบงค์ ศรราม
ใช่
แบงค์ศรรามไม่ค่อยรู้จักอะรู้จักแต่แบงค์กลมแตกอะ
เขาต้องรู้จักดีอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะเพื่อน
มีคนเผาไม่ให้เขาใช้
ว้าว ตายแล้วทำบาปไม่ขึ้นเลยเธอ
แนะนำตัวหน่อยเพื่อน
ผมอะอยู่วัดชื่อว่ายอด แต่ว่าถ้าเกิดคนรู้จักกันทั่วไปเนี่ยเออผมเคยเล่นหนังอยู่หนึ่งเรื่องครับผม
นี่เพื่อนผม
ผมเล่นหนัง
เคยเล่นแสดงหนังละครด้วย
ถ้าเกิดผมเคยเรื่องไฟสุมสวง
โอ้
นี่เป็นพระเอก
ฟืน
มึงต้องแต่งตัวไงวะ
ทาตัวดำ
แล้วช่วงหน้าฝนถ่ายไงอ่ะ
แต่จนฝนถ่ายไม่ได้ฟืนชื้น จุดไม่ติด
อ่ะ
ผมนี่ถ้าเกิดว่าอยู่ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกเจ้ายืดเจ้ายืดกันแต่
ต่อไป
ว้าว
ถ้าเกิดว่าคนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย
อืม
เขาจะเรียกผมว่า อนุทินครับ
เอ้ย
โอ้ย อนุทินลูกแม่กุหลาบ
เออ
ฮะ
อนุทินลูกแม่กุหลาบ
ไออนุทินที่มึงตีมันวันนั้นไง
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้น
อืม
ฉันก็จะขอแนะนำตัวเองเหมือนกัน
ที่ตีอนุทิน
ฉันเองมีชื่อว่าดวงใจ แต่ว่าที่ทุกคนเขารู้จักกัน
ครับ
เขาจะเรียกว่า
อะไรนะ
เขาลืมชื่อตัวเองว่าเฮ้ยคุณ
ลืมชื่อ
คุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณลืมชื่อตัวเองได้ยังไง
ถูกไหม ฉันเล่นถูกไหม
เอ้า ผู้ลิเกเราเนี่ยเริ่มไม่ปกติแล้วนะ
คุณชื่อว่าสุริฉันหรือเปล่า
เอาใหม่นะ ขอโทษค่ะ
บอกแล้วอย่ารับงานเยอะ
ฉันเองมีชื่อว่าดวงใจ
นี่ ขอโทษคนจ่ายค่าตัวอยู่นี่ดิ
ขอโทษเจ้าภาพไง แต่ที่เขาก็รู้จักกันเขาจะเรียกฉันว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวงานหน้าพี่ชอนเป็นแทนเลยนะ
เอ้ยแล้วลองให้พี่จอนแนะนำพี่จอนมาลองแนะนำลองลองเป็นตัวนางเอกเลย
ฉัน ชื่อดวงใจ
อ่า
แถวย่านบ้านนี้ที่เขารู้จักกัน
พอเถอะพี่เหมือนดวงวิญญาณมากกว่าครับ
มึงก็ฟังชื่อของคนที่
ฉันนางเอกจมูกสระโอ
อ๋อแข่งกับนางเอกตาสละอิ
อันนี้ตาสระอีอันนี้
ไหนคุณชื่อว่าอะไรนะครับ
ฉันมีชื่อว่าน้องปอยนางเอกตาสระอิยะ
ปอย
ฉัน พ่อกับแม่ตั้งให้มีชื่อว่าน้องดวงดูดค่ะ เป็นพี่ของดวงใจ
ท้องดู
แต่ว่าที่ทุกคนเขารู้จักกันในนามของ เทยาคนที่รักค่ะ
คุณทะลึ่งหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
พูดจาอะไรพี่
น่าเกลียด
ไม่ทะลึ่งไม่ทะลึ่งไม่น่าเกลียด
ทะลึ่งจังเลยอ่ะ
มันเป็นภาษาจริงค่ะภาษาจริง
ผมเป็นภาษาจริง
หีรักแปลว่าหูจึงค่ะ
อ๋อหูตึง
เขาจะรู้กันว่าเทยา
ถ้าหูตึง
ถ้าหูจึงก็หีรัง
เรียก หีล้างถ้าเกิดหูไม่ตึง
ไอหีไม่ได้นะ
ไม่
นะ
นะ
เราหูไม่ตึงเฉย
เราจะขอแนะนำให้ท่านทั้งสามคนรู้จัก
ลิ้นจะแลบออกมานอกปากอยู่แล้วนะ
เรา
เอาประคองพันปลอม
มึงนี่ขยัน
กูบอกว่าเอากาวตาช้างหยอดไม่หยอด
อืม
เรา
ชื่ออะไรอ่ะ
มีชื่อ
คุณครับเอากระรอกออกจากหมวกก่อนนะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กันหรอก
ปอยผม
ปอยผม
อุ้ยตา ยังดีมึงอย่ามองเป็นข้างนอก
ทำไม
มึงมองเป็นขี้หรอกหนังทำไม
มึงนี่ไม่อยากจะด่าเลยนะ
คุณสวยครับก็เลยแบบแซวไง
เรา
อำอำ
ชื่อหมูปิ้ง แถวย่านบ้านเนี้ยใครก็รู้จัก หรือเขาเรียกกันว่า
ใครอะ
เคลมจิลา
เครม เครม
เห็นกีฬา
แต่ เป็นเข็มจีราที่ไม่รอด
เปลี่ยนเป็นชื่อหมอนทองว่าหากว่า
นี่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณดวงใจ
ฉันไม่ยินดีด้วย คนแปลกหน้า
ออกไป
ฉันไม่รับเป็นเพื่อนหรอก
คุณหน้าแปลกคุณจะคบเนี่ย
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
สวยที่สุด
พี่เป็นผู้ชายที่วายวุ่นมาจากตระกูลเด็กวัด
เอาไปเลยเอาไปเลย
เด็กวัด
มันขัดสน จนสมบัติ
เข้ามาเลย
มันคงขัดไปทุกสิ่ง
จะมีเรื่องแล้วเข้าบ้าน
พี่ ไม่มี วาสนา จะหันหน้า พบใคร เห็นมีเพียงหนึ่งจะพึ่งได้ คือดวงใจ ยอดหญิง
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เป็นโรคความจนเรื้อรัง
รู้หรือ
ซึ่งหมอ สั่งให้เลือดเป็นโรคผิว แค่เหือด
ตายแล้ว
มันไม่มีเลือดจะวิ่ง
มาบอกฉันทำไม
น้องจงสละ โลหิต
นี่
เพื่อให้ ชีวิต กับปลิง
ฉันพูดดีๆกับคุณเลยนะ
ระวังตัว
โอเค อยากจะเป็นเพื่อนใหม่ของคุณเท่านั้นเองครับอย่ารังเกียจกันเลยนะ
เมื่อเกิดมาเป็น มนุษย์ ขอเจ้าอย่าหยุดมานะจงยึดถือ คำพระที่มีธรรมะพระ พริง จนหรือมี ดีหรือชั่วต้องโทษที่ตัว ของกรรม มันขัดสน จงสัน ล้วนเกิดจากกรรม ทุกสิ่ง
ไปช่วยเขาไล่ทีดิ
นี่เราจะไม่ รับบาปในเรื่องรักกับท่าน ขอ ให้ออกไปนอกชานเดี๋ยวจะมีการ ยิงทิ้ง
โอ้โห
ถ้าหากน้องปอยร้องตะโกน
ยิงกันเลยเหรอ
สอนราม ต้องโดน
ทำไมล่ะครับ
ปืนยิงเฮ้ย
พี่ชอน โอ๊ย อีนั่นก็ขยันร้องไห้จัง อีบอกน้ำตาตื้น ไอ้นั่นก็ขยันเป่า
เออ
หลวงพ่อออกบิณฑบาตได้แล้วครับ
อภิวาทนาสี ไม่ใช่พระ
แล้วโกนก็เหมือน
ดีนะปล่อยผมยังอยู่ นี่
คุณดวงใจ อย่ารังเกียจผมเลยนะผมก็แค่อยากจะ
ฉันปล่อยดีๆแล้วนะ
ตบหน้า
โอ๊ย
เอ้ยตบ ตบซ้ายด้วย ตบซ้ายใช่ไหม
ขอบตาย
ก็มัน โอ้โห โอ้แล้วแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย